สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทั้งหลายหลายครับวันนี้ผมจะมารีวิวมาม่าเผ็ดมาเลเซีย วันนี้ครับดูครับมาม่าเผ็ดเกาหลีครับนี่ไม่ใช่โอ้ยเฮียเผ็ดมาเลเซียครับดูครับ มาเผ็ดมากนะผม ดูหน้า TikTok ครับดูหน้า TikTok มาเผ็ดนี่ครับหนึ่งลังซิเซียวแคลอรี่ครับ ดูนะครับมาแค่แรงหน้าไฟ นะครับไม่ต้องดูครับมาเองเองครับ ครับหนึ่งล้านลิเซลครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านนะครับดูครับเผ็ดมากนะผมฉีกก่อนนะมังเลวัดนะ ครับโอเค ครับนะครับดูครับเส้นดำดำลองเส้นก่อนนะ ลองเส้นนี้ อืมวะ โอเค เราเรามีตัวช่วย นี่ครับ หนุ่มตาริยุจุจุครับ ราคาอยู่ครับน้องๆต้องไปแล้วนะนะนะเดี๋ยวปนจะมาแกะครับ ครับโอ้ยไหนวะ เอาไม่เห็น ไหนวะแกะ เนี่ยครับพอแกะ ลองลองมาเพะมาทีนี้นี่เออ อืม อู้ แค่นี้นะนี่คือพี่ฟ้าอู้ มันจื้อบนหัวเป็นตาลายแล้วนะ เดี๋ยว อืม โอ้ย โอ้เผ็ดมากเลยนะทุกคน นี่นะจะสายแล้วนะ ทุกคนทุกคนกล้องมาทางนี้หน่อยนะ ทุกคนอย่าสงสัยนะ ผมพูดทอนแดงนิดนิดหน่อยหน่อยนะ ทุกคนอย่าดูมากนะผมพูดทอนแดงนิดนิดหน่อยหน่อย ทุกคนแล้วอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวทาตา มาเผ็ดนิดนิด ดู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 สีสันสวยงามโอ้เผ็ดนะ พอเดี๋ยวนี้นี่ สุกแล้วเนี่ย มาเผ็ดแล้วเนี่ย เราดูนะผมจะผมมาผมมากับตากล้องนะเดี๋ยวเราผมจะมาชิมกับตากล้องมาเผ็ดไหมนะ ถ้าดูหน้าท่าท่านะนะมาเผ็ดมากนะ ทิ้งเลย โอเคเขย่าคนคนเลยนะ เอ้ากล้องมาดิ รับมาเขย่า ดูดูปรากัดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูครับคนแล้วนะครับนี่ อ่ะไปสู่ดูแบงเงา ดูครับคนนั้นนะ โอ้ย ไอ้ควายสัตว์เสียงควันอะไรวะ อี เอส เอ็ม อาร์ ไม่ใช่ อี เอส เอ็ม อาร์ แล้ววะ ตีสิบสองครึ่งแล้วนะ มากินมาม่าหิวมาม่า นะครับผมต้องกินน้อยๆนะ มาพิซซ่าแล้วนี่ เดี๋ยวตาแดงหัวร่องนะตาแดงหัวร่องไม่กล้ากินยาบ้ากดเสกมาม่ามาม่า โอเค โอเคยาพารายี่สิบบาทไม่ได้ก็ก็มามามาเลเซียครับ แล้วก็ไม่อยากเกิดนะไม่ต้องเกี่ยวนะพวกบ้า เดี๋ยวปนสายนะ ครับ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  ลองนะ อืม ไม่เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่นะ เดี๋ยวกินเลยนะ หนึ่งสองกินนิดนึงไอ้นะเดี๋ยวเป็นโวเซ่ครับ เป็นโวเซ่ ดูโอ้ย กลัวว่ะ กลัวเผ็ดว่ะ ว้าย กลัวว่ะ เดี๋ยวคุณคุณ กินปุ๊บเดี๋ยวมารู้สึกเป็นยังไง เผ็ดมามาม่าเหมือนเผ็ดเกาหลีเลยนะดูดูครับจะกินครับ ต้องมั่วอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปีปีมาเผ็ดอะ เดี๋ยวโยมไม่ให้ดมผมรู้จักขั้นตอนกินเผ็ดแล้วนะครับ กินเผ็ดกินเผ็ดนะ อย่าโดนนี่ครับนี่บีบีมูลกับไปซูเซียนี่ที่ปะนี่อย่าโดนนะ ห้ามโดนนิดนิดเลยนะ เดี๋ยวมาเผ็ดซ่าซ่าเลยถ้าคน อันนี้แตกก็เจ็บมากแสบนะ ต้องกินเข้าไปเลยนะอย่าอย่าให้โดนนะ ผมจะบอกนะวิธีกินเผ็ดถ้าคนกลัวกินเผ็ดนะก็ไม่รู้ทำไม นั่นจะดูนะพวกนี้นี่แกะแล้วนี่นี่ ดูดูดูม้วนม้วนม้วน โอ้ไม่สวยนะนี่นี่ หนึ่งคำแรกนะหนึ่งสองสาม อืม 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 ไม่เอาแล้ว โอ้ เอ้ย แบบไม่ได้ มั้ง เอ้ย มาวางนะ เอ้ย
你别笑。
มาวางนี่นี่ อ่ะ
呃，作业专业的有吗？
เริ่มมาแล้วเนี่ย ดูดู ลองกินแล้วนี่ มามาเนี่ย ผู้ อะไร เวทเลย Dah. โอ้ยโอ้ yes very good มาเผ็ดนี่ที่นี่ในดาโดนะผมจะกินนะเบะอะไรนะเบะจัมโบ้จัมโบ้เลยนะดูจัมโบ้จัมโบ้เลยนะดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตานี่ผมจะเป็นผมจะกินเบะจัมโบ้เลยนะนี่นี่นี่ดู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 แต่สีสันชอบนะแต่มันเผ็ดมากเลยกินนิดเองมาเผ็ดแล้วนะนี่ครับจัมโบ้เลยนะจัมโบ้เลยจัมโบ้จัมโบ้ทำไมมันเป็นเนี่ยนะดูนะหนึ่งเอ้ยมันยาวเกินหนึ่งสองสามกูนี่จบเลยมันจบไหมมันจบอืมเชื่อแล้วเอาละขนมปังคาโรซี่ไม่ใช่โอ้ยพูดไม่ตรงอ่ะขอนะโอ้บุกจุนะเอาเผ็ดเผ็ดจริงๆเราเชื่อน้องน้องน้องหนูลองซื้อนะเผ็ดจริงๆอ่ะผมไม่เอาเลยรีดเลยไม่เอาแล้วนะรอนี่นี่นอนหน่อยรีดเราไม่เอาแล้วก็จุนะอะไรกดเลยดูอะไรนะโอ้ยร้อยกดเลยกดแชร์กดแชร์กดซับสไครบ์กระดิ่งเอาลูกคลิปมาเขา เค พี จี นะนี่ค่ะทุกคนสัตว์ เค พี จี ใครจะเอาก็สั่งได้นะขอไม่มานะแต่